สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่ถ่ายเล่นไปเรื่อย นี่วันนี้นะคะ เราจะมาทำถั่วงอกกันนะคะ นี่นะคะได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำถั่วงอกในตะกร้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างประมาณสามน้ำนะคะ อันไหนที่ลอยๆมาก็เป็นถั่วเขียวที่ใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บทิ้งกัน นี่นะคะล้าง ให้น้ำใสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกัน ที่เราแช่ถั่วเขียวหนึ่งคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเพาะใส่ตะกร้านะคะ เตรียมตะกร้าไว้ แล้วก็รองด้วยผ้าขาวบาง นี่นะคะ เราจะรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดถั่วเขียวใส่ลงไปนะคะ เม็ดถั่วเขียวใส่ลงไป นี่นะคะ หลังจากเรียงเสร็จแล้ว เราก็เอาผ้าขาวบางนะคะ มาปิดทับอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยหลังจากที่เรานำมาใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอากระมังครอบนะคะ ครอบทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดรดน้ำนะคะ ทุกวันนะคะ เป็นเวลาสามวัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เปิดรดน้ำเช้าเย็น อันนี้เรารดน้ำเรียบร้อยแล้ว ดู โอ้งอกเร็วมากเลย ผ่านไปแค่หนึ่งวันเท่านั้น หนึ่งวันเท่านั้นเอง
นู่นนี่ลูกตาโนสีแดง
ตะกร้าสีแดงครับ
ตาโนสีแดง
นะคะถั่วงอกเรา โอ้โห ผ่านไป <laughs> อันนี้วันที่สามแล้ว นี่นะคะ ได้ถั่วงอกมาแล้ว อืม ถั่วงอกในตะกร้า เราเอาผ้าขาวออกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเอาไปล้างกัน โห รากยาวมาก สามวัน วันที่สาม ยังไม่สามดีเลย งอกเร็วมาก ยังไม่ทันถึงสามวันดีเลย ได้กินถั่วงอกแล้วนะคะ ใหญ่ๆ ยาวๆ ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ <laughs> รากงอก หกตะกร้ามาดูว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่หกตะกร้าเราได้เยอะมาก ว้าวทำกินเองได้เลยง่ายๆนะคะ ถั่วงอกสวยๆ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกัน คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ